สวัสดีครับพบรายการ compgamertv นะครับ วันนี้อาจจะดูแปลกตาสักหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะจัดสตูดิโอใหม่นะครับ ก็ คิดว่าภาพเสียงอะไรน่าจะชัดกว่าเดิมนะครับ ก็วันนี้นี่ฮะผมก็มีเกมใหม่ครับผมเพิ่งไปเล่นมาไปเจอมาผมว่าสนุกดีครับ เป็นเกมที่เล่นบนFacebook ครับ เป็นเกมเกี่ยวกับ football นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นตัวละคร เป็นตัวนักเตะเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีการฝึกฝนการฝึกซ้อมเพื่อที่จะ แข่งขันอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ผมว่าสนุกดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม เกมนี้มีชื่อว่าเกม I AM PLAYR นะครับ นี่ครับ ก็ เข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเหมือนแผนที่โลกครับนี่แผนที่มีเกาะอังกฤษนะครับ นี่ฮะ ก็ ตัวมันก็มีสถานที่ต่างๆ ให้เราไปทำภารกิจต่างๆ อย่างเช่น มีการเข้าช็อปซื้อของอะไรอย่างนี้นะ item นะฮะ นี่ครับ มีรองเท้ามีอะไรขายอะไรอย่างนี้นะครับ มีการฝึกซ้อมนะครับ เพื่อที่จะไปลงแข่งนะครับ มี Hall of Fame อะไรอย่างนี้ก็สนามแข่งขันนะครับ ซึ่งมีค่าพลังต่างๆบอก เดี๋ยวเราไปฝึกกันก่อนครับ ก่อนที่เราจะแข่งฮะ นี่ครับ เราก็มาฝึกกันก่อนนี่ครับ นี่ก็จะมี เมนูการฝึกอยู่หลากหลายเมนูนะครับ แต่ละอันก็จะมีต้องใช้ค่า energy นะครับ ซึ่งปกติเกม Facebook ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็มาใช้นะฮะ แล้วก็ไปแข่งกันครับ เดี๋ยวหาสักอันนึงกัน เรามาซ้อมยิงกันครับ นี่ครับ นี่ซ้อมส่งลูกนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ตัวเกมก็จะมีเป็นเหมือน เป็นเป้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เราเลือก ตำแหน่งฮะ แล้วก็ใช้การคลิกซ้ายในการส่งบอลหรือว่าการยิงอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นการส่งบอลนะครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่แม่นเลยฮะ เอามา ชวบ แรงไป เฮ้ย โอ้โห แรงไปแล้ว อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ได้ไหม เกือบ นี่ครับ นี่เป็นการซ้อมนะครับ ครับ โหมดฝึกซ้อมนะครับ นอกจากจะมี การฝึกซ้อมแบบปกติแล้วยังมีอีกอย่างนึงซึ่งอันนี้นี่จะได้คะแนนเยอะกว่าตะกี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสักอันนึงครับ อย่างเช่น นี่อะไรวะ ฝึกวอลเล่ครับ นี่ฝึก power dip ฝึกยิงฮะ มาครับ การฝึกแบบนี้เนี่ย บางครั้งก็จะมีคลิปขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับ นี่ฮะ กับ นี่เป็นโค้ชของเราครับ ส่งแล้วก็ยิงครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาฝึกซ้อมกันก่อนที่จะไปแข่งจริงครับ มาแล้วครับ ส่งมาลูก นี่ครับการบังคับก็ใช้ นี่ครับ ใช้เมาส์นี่มันจะเป็นเหมือนปุ่มนะครับมาเลือกตำแหน่งจะยิงครับและกดคลิกซ้ายครับในการเลือกว่าน้ำหนักครับ <coughs> สองลูกแล้วฮะ นี่ครับ เปลี่ยนมุมมาครับ มาแล้วฮะ โอ้โห จอด ครับแม่นจริงๆ โอ้โห เข้าเลยครับ5 ลูกรวดครับ ก็เมื่อเราฝึกซ้อมเนี่ยคะแนนก็จะมีเหมือนเป็นถ้วยนะว่าเป็นเงินทองแดงเงินทองนะครับว่า เราได้คะแนนดีเท่าไหร่ยังไงครับนี่ ซึ่งคะแนนสกอร์พวกนี้มันสามารถจะเอาไปแข่งกับเพื่อนได้นะครับนี่ครับอย่างเรามีเพื่อนอยู่ก็จะมีว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวถ้าเรามีความฟิตเต็มเนี่ยเราก็สามารถจะไปแข่งกันได้ครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปแข่งกันดีกว่าครับว่า อย่างที่ผมซ้อมแล้วเนี่ยแข่งจริงเนี่ยจะทำได้ดีไหมครับไปดูเลยครับ เห็นกันนะฮะ นี่ครับ ทีมเรานี่คือทีม River Park FC นะครับซึ่งทุกคนจะอยู่ทีมนี้หมดเลยครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ ก็จะบอก เรื่อยๆพอมีเหตุการณ์สำคัญเช่นการยิงประตูเงี้ยก็จะเข้าตัดเข้าสู่ฉากเล่นเกมครับซึ่งเราเป็นคนบังคับนะครับ เนี่ยเสมอหนึ่งครับจะมีว่าใครยิงละเอียดต่างๆนะฮะ ขึ้นมาให้ดู บุก โดนนำครับ 2-1 เจอกับ Bristol FC ครับ ครึ่งแรกหมดไปพอ นี่ครับพอจบครึ่งแรกเนี่ยโดนนำอยู่ก็จะมีโค้ชมาครับเป็นวิดีโอคลิปครับมาสั่งอะไรเงี้ยมา ซึ่งมันจะมีตลอดครับมีให้ก่อนแข่งหลังแข่งอะไรเงี้ยฮะจะมีเหตุการณ์สำคัญก็จะมีเป็นคลิปขึ้นมานะครับผมถึงว่ามันเจ๋งอ่ะทำดีภาพมันก็ชัดด้วย โหโดนโค้ชด่าครับครึ่งแรกโดนนำ 2-1 เจ้าจอร์ด ไปครับครึ่งหลัง ผมต้องยิงแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาครับเนี่ยเวลาถึงฉากที่เราให้กันสำคัญนะครับก็จะมีเป็นคลิป replay อย่างนี้มาครับหลุดเดียวไปเลยครับ ชุบชุบชุบมุมเดี๋ยวสองสอง ยิง ช้าครับอด เอา โอ้ อดยิงครับพลาด คือ เวลาเราเลี้ยงเนี่ยเขาจะมีกำหนดครับว่าเราต้องยิงเมื่อไหร่ครับเราช้าไปอย่างตะเกียครับมันก็จะอดครับเอาใหม่ฮะนี่ต้องยิงให้ได้ครับผมพลาดละโดนนำ2-1โอ้โหครับแล้วกระชากครับหลุดเดียวปุ๊บ1 ลบ 1 ลบ 2 ลบหูดอกโคเท่ลูกนี้ อะไรเงี้ยยิงแล้ว เข้าแล้ว ตีเสมอได้ครับ เฮ้ย เลข30 นาทีครับขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง ขออีกลูกหนึ่ง ขออีกลูกหนึ่งโอ้ลูกแรกไม่น่าพลาดเลยอะ สองแล้วโอ้ย เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วหูยลูกนี้เพื่อนจ่ายสวยสวยสวยมากนุช ยิงสองแรกแล้ว โอ้โห เข้าแล้วครับ โอ้โหยิงที่สุดท้ายอ่ะเทพมาล่ะ เฮ้ย เหนื่อยครับเกมนี้มันเล่นแล้วมันเหนื่อยฮะ จริง โอ้ยิงในที่88ครับ3-2เฮ้ย เนี่ยครับ ก็เมื่อแข่งจบเลยก็จะมีสกอร์ขึ้นมานะแล้วก็จะเป็นตารางคะแนนนะครับ ผมก็ทีมผมอยู่อันดับ2ครับแข่ง5ครับชนะ4เสมอ1ครับ ยังไม่แพ้ใครครับ เนี่ยครับพอแข่งจบเนี่ยมีอีกเหตุการณ์สำคัญก็จะมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เป็นคลิปขึ้นมาให้ดูครับอยู่ใกล้ๆฮะ เฮ้ย ซึ่งบางครั้งเนี่ยพอจบคลิปมันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะว่าจะทำยังไงอย่างเงี้ยฮะ Kick off นี่คือกับ roll with it Kick off นี่คืออะไรวะแตะมั้ง roll with it หมุนไปเนี่ยไปเก่งฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่พอใจไม่พอใจครับ ผลักเลยกลัวไหนอ่ะ ครับก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆให้เราเลือกซึ่งการเลือกช้อยเลือกแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องแตกต่างกันนะครับก็ ประมาณนี้ครับก็ใครสนใจก็ มาเล่นได้นะครับเกม I'm Player ครับนี่ฮะ นี่ครับ มีอันนี้อะไรขึ้นมาใหม่เนี่ย ยอก FC นี่ครับ นี่ครับจะมีคลิปมาเรื่อยๆครับแล้วแต่ครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับ
It's difficult to describe Billy Laidlaw. Those who try tend to fall back on words like maverick, eccentric. Yet.
เนี่ยเหตุการณ์ก็มีไปเรื่อยๆครับบางอันก็สั้นแล้วก็ยาวแล้วแต่
What do you say to
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของเราด้วยครับว่ายังไง เป็นแบบไหนนะครับผมซึ่งที่ผมเพิ่งเล่นได้ประมาณเล่นเมื่อวานเองครับเหตุการณ์มันก็เลยยังเพิ่งเหมือนเพิ่งเริ่มเกมนะครับ คนที่ไอ้คนที่กี้ว่าที่แกล้งเราอะ
Understand why they say that?
เพื่อนเราอะ โอเคฮะ โอเคครับก็ ก็เนี่ยก็จะมีพวกเมสเสจข้อความอะไรเงี้ยซึ่งเป็นของระบบของเกมก็ส่งมาเป็นเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยครับเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงครับเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูครับ แล้ว วันนี้ฮะผมก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวขอนั่งเล่นต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วยังไงครับเจอกันครับเกมนี้ I am PLAYR นะครับผมตอนนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ